สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็จะมาตัดกิ่ง ของทุเรียนนะครับ ตัดกิ่ง ที่เป็นกิ่ง จะแฉ่งกับกิ่งประธานนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงยอด ไม่รู้ว่าจะตัดถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปตัดดูนะครับ ยื้อยื้อตัดดูนะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนี อีกต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนสายพันธุ์ชะนีต้นนี้นะครับ ผมได้ตัดยอดเอาไว้นานแล้วนะครับ สาเหตุที่ตัดยอด ยอดประธานนะครับ ก็เพราะว่า ลำต้น เขาจะเป็นเรียวๆนะครับ คือจะโตเร็วนะครับ โตเร็ว ยืด จะสูงแบบชะลูดนะครับ ผมก็เลยตัด ตัดยอด ตัดเพื่อ ให้ ลำต้นนะครับ ลำต้นมีการเจริญเติบโตมีการขยายขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะโตกว่าอีกต้นหนึ่ง ต้นที่ผมไม่ตัดยอดนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับต้นสวยๆนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ต้นนี้นะครับ เนี่ย ต้นที่สวยๆนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ไม่ได้ตัดยอดนะครับ แต่ก็พุ่งขึ้นไปอีกแล้วนะครับเป็นยอดที่โตนะครับ ยอดใหญ่เลยนะครับ ต้นนี้จะทรงพุ่มสวยนะครับ ครับ ปลูกคู่กันนะครับ ปลูกวันเดียวกันเลยนะครับ น่าจะวันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคม ปี ปีหก หกสี่หรือหกห้า หกสี่ครับหกสี่ ก็น่าจะสองปีนะครับสองปี กว่าๆนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ตัดยอดก็น่าจะสามเมตรนะครับเพื่อนๆสามเมตรกว่าๆตอนนี้ก็สองเมตร สองเมตรกว่าๆนะครับ ก็หนึ่ง สองประมาณสองเมตร หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะจะตัดยอดตรงนี้นะครับ ยอดที่ แฉ่งกิ่งประธานนะครับเนี่ย น่าจะถึงอยู่นะครับ ถึงอยู่ นี่ครับปลายสุดพอดีนะครับ ยื้อหน่อยนึงนะครับ ถึงนะครับ ตัด นี่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ครับตรงปลายนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ย ตัดยอดที่จะแข่งกับกิ่งประธานนะครับ เนี่ยยอดนี้นะครับ เนี่ย ตัดออกแล้วนะครับ ชะนีตอนนี้ก็ เนี่ยยอดประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเหลือยอดเดียวนะครับ เนี่ยเหลือยอดเดียว เนี่ยนะครับขึ้นไป ตัดยอดเอาไว้นะครับถ้ามันสูงชะลูด เนี่ยลำต้นมันโตนะครับ โคนต้นมันจะโต แต่ก่อนมันจะเรียวนะครับเรียวๆ ตัดกระตุ้นนะครับ ตัดปลายยอดเอาไว้ วันนั้นก็นำดิน เอ่อนำดินถุงนะครับมาโปะให้ อันนี้ก็ยุบลงไปอีกแล้วนะครับ รากนะครับ รากเขาลงมานะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีเนี่ยเริ่มลอยไปนะครับเนี่ย เริ่มโตนะครับรากเริ่มโตนี่ครับ เนี่ย รากตรงนี้เริ่มโตนะครับเนี่ย จะเป็น อันนี้ก็ใช่นะครับรากเล็กๆเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยนี่ ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งด้านนี้ หนึ่งสองสามที่โตแล้วนะครับ รากรากพรนะครับ นี่ครับลำต้น ลำต้นเริ่มใหญ่เนี่ยโคนต้นใหญ่เลยนะครับ เนี่ยโคนต้นใหญ่เลย นี่นะครับ อ่าสองปีกว่าๆนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับ ก็สาระอยู่ที่การตัดนะครับตัดแจงอ่าตัดกิ่ง อ่าตัดกิ่งที่จะพยายามแข่งกิ่งประธานนะครับเพื่อนๆ อ่าแค่นี้นะครับ อ่าก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม คนเกษตรมือใหม่ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ